ก็กราบสวัสดีพบกับผมเช่นเคยในช่อง Bestfone วันนี้ผมจะมาแนะนำมือถือเล่นเกมราคาสุดประหยัดด้วยงบไม่เกิน 8,000 ส่วนจะมีรุ่นใดบ้างมาดูกันเลยครับ หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้และเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราครับ ตัวแรกที่ผมจะแนะนำก็คือ Samsung Galaxy M31 ตัวนี้มาพร้อมกับหน้าจอ Super AMOLED ขนาด 6.4 นิ้ว ช่วยมอบรายละเอียดที่ดูสดใส เพื่อประสบการณ์รับชมที่สมจริง ไม่ว่าคุณจะชมภาพยนตร์เล่นเกมโปรด หรือทำงานหลายอย่างพร้อมกันก็ตาม ขนาดความละเอียดหน้าจอ 1080 x 2340 พิกเซล Full HD Plus หากคุณยังไม่เคยใช้จอ Super AMOLED สเปคนี้คุณเก็บไว้เป็นตัวเลือกได้เลยครับ มาต่อกันที่ในส่วนของระบบปฏิบัติการกันบ้าง ตัวนี้เป็น Android 10 ด้วย One UI 2.0 CPU Exynos 9611 ความเร็ว 2,300 MHz GPU Mali G72 MP3 ในส่วนของหน่วยความจำ คุณจะได้แรม6 GB ชนิด LPDDR4X บัส 1866 MHz ROM 128 GB เป็นแบบ eMMC 5.1 ลำโพงเป็นลำโพงเดี่ยวมีรูแจ็ค 3.5 มาให้ และแบตเตอรี่ตัวนี้ให้มาถึง 6,000 มิลลิแอมป์รองรับ fast charge 15 วัตต์ มาดูตัวถัดไปกันบ้าง Redmi Note 9S ตัวนี้จอยังคงใช้เป็น IPS LCD ขนาด 6.67 นิ้ว ความละเอียดหน้าจอ 1080 x 2340 พิกเซล Full HD Plus มาต่อกันที่ส่วนของระบบปฏิบัติการกันบ้าง ตัวนี้เป็น Android 10 ด้วย MIUI 11 CPU Snapdragon 720G ความเร็ว 2,300 MHz GPU Adreno 618 ในส่วนของหน่วยความจำ คุณจะได้แรม6 GB ชนิด LPDDR4X บัส 2133 MHz ROM 128 GB เป็นแบบ UFS 2.1 ลำโพงเป็นลำโพงเดี่ยวมีรูแจ็ค 3.5 มาให้ และแบตเตอรี่ตัวนี้ให้มาถึง 5,020 มิลลิแอมป์รองรับ fast charge 18 วัตต์ มาถึงตัวสุดท้าย Realme 6 ตัวนี้เป็นหน้าจอแบบ IPS LCD เหมือนกับตัว Redmi Note 9S ขนาด 6.5 นิ้ว ความละเอียดหน้าจอ 1080 x 2400 พิกเซล Full HD Plus และยังมี refresh rate 90Hz มาให้ ซึ่งจะทำให้การสแกนภาพของตัวจอสแกนภาพได้ไวยิ่งขึ้น และ smooth กว่าตัวจอ 60 Hz ทั่วไป มาต่อกันที่ในส่วนของระบบปฏิบัติการกันบ้าง ตัวนี้เป็น Android 10 ด้วย Realme UI CPU MediaTek Helio G90T ความเร็ว 2,050 MHz GPU Mali G76 MC4 ในส่วนของหน่วยความจำ ด้วยงบไม่ถึง 8,000 บาท คุณจะได้แรม 8 ชนิด LPDDR4X บัส 1866 MHz ROM 128 GB เป็นแบบ UFS 2.1 ลำโพงเป็นลำโพงเดี่ยว มีรูแจ็ค 3.5 มาให้ และแบตเตอรี่ตัวนี้ให้มาถึง 4,300 มิลลิแอมป์รองรับ fast charge 30 วัตต์ ที่ชาร์จเต็ม 100% ภายใน 55 นาที สรุปสำหรับ Galaxy M31 เล่นเกมใน 3 ตัวนี้แรงน้อยสุดครับ จุดเด่นตัวนี้ผมให้เลยครับ จอ Super AMOLED ซึ่งมันจะมาช่วยในเรื่องของเวลาที่เราทัชหน้าจอจะมีความแม่นยำสูงกว่าจอ IPS ทั่วไป และแบตเตอรี่ที่ให้มาถึง 6,000 มิลลิแอมป์ตัวนี้ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 7,490 บาท สำหรับ Redmi Note 9S ตัวนี้เล่นเกมผมให้เสถียรที่สุดด้วย Adreno 618 และที่สำคัญแรมตัวนี้ให้แรม bus top ที่สุดของ LPDDR4X ด้วยความเร็วถึง 2,133 เมกะเฮิรตซ์ตัวนี้ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 7,400 บาท มาถึงตัวสุดท้าย Realme 6 เล่นเกมตัวนี้แรงสุดด้วยพลังของ Mali G76 MC4 แต่หากคุณปรับสุดอาจมี frame rate แกว่งบ้าง ด้วยราคานี้จะทำให้เราได้แรม8 กิก bus 1866 และด้วย rate ราคานี้หายากที่จะใส่จอ 90Hz มาให้ หากเพื่อนๆคิดว่าตัวไหนคุ้ม พิมพ์คอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างใต้คลิป ในวันนี้ก็ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ